สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เราเอสิพามากินตำบักหุ่งแล้วจ้ะเนาะกินตำบักหุ่งแต่เช้าเลยแล้วจ้ะมื้อนี้นะคะ รสเด็ดนะคะ เผ็ดมาก พริก20เม็ดแล้วดิ ใส่ปูนะคะ ปูปลาร้านะคะนี่ตำปูปลาร้านะจ๊ะเนาะ เผ็ดเผ็ดแต่เช้าเลยนะ นี่นะ ก็แซ่บคักขนาดพี่น้องนะคะนี่กับผักบุ้งนะจ๊ะเนาะ ผักบุ้งผักกะหล่ำจ้ะ กินรับกันพี่น้องจ้านะคะรสแซ่บนะคะ เผ็ดจัดจ้านขนาด นัวนะคะเนาะ ปูปลาร้าของเรานะคะนี่ปูนะคะนี่ปูนะคะเนาะ ปูนะคะ ตำปูปลาร้าธรรมดานะคะนะตอนเช้านะคะ กินกับผักสดนะเลย นี่ผักสดๆเลยนะแต่ละ มากินรับกันจ้ะพี่น้องจ้า แต่เช้าเลยนะคะจัดแต่เช้าเลยนะคะ แต่เช้าเลยนะคะ นี่ผักเข้า บ่ได้กินโซ่ให้เบิ่งแล้วจ้ะเนาะให้เบิ่งภาพแล้วจ้ะเนาะให้เบิ่งภาพ คนก็กิน คนก็กินอยู่แล้วจ้ะเนาะ กินนำกัน กินกับหลานนะคะ สองคนนะคะเผ็ดๆจวดๆเลยตอนเช้านะคะ ข้าวเช้าข้าวเช้านะคะ แสบไส้กันเลยทีเดียว แซ่บขนาดพี่น้องเผ็ดขนาดเลย เผ็ดคักคุณนะ คนกินบ่อยากทายคนกิน บ่ให้ทายคนกิน <laughs> กลืนน้ำลายนะ ดูนะ ปูกะคัก ไปแล้วพี่น้องจ้า กินข้าวนำกันจ้า ตอนเช้าเนาะจ้า อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอเนาะ จะพาไปกินหยังต่อไปเนาะจ้า มื้อหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ ค่ะ